ติสอจินแมนช็อปครับ
เออทักทายละ
เอออ้าว
หมวดดีทัพฟ้ากับผู้ใหญ่เตี้ยกับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะ จัดหินลาดแสนตอนะ อืม ยี่สิบแปด เมษายนเพิ่นเป็นทีมงานหักแพงกันนะ บอกเพิ่นหาเพิ่นพานักมวยไปโศกซอยกัน ยี่สิบแปด เมษายนฝั่งหินลาดแสนต่อนะคะ
อ้าวเปรียบมวยวันที่หนึ่งนะครับเมษายนนะครับ ที่บ้านหินลาดแสนต่อครับบ้านของสุดหล่อสจต้งปราจีนแหละครับ ไฟที่แล้วก็ดั้งหักนะครับสุดหล่อ
สี่พันนะคะคู่นี้ไปกลับ
แล้วก็สอสิงห์ประภาฝากมาครับวันอังคารที่สิบสี่เมษายนครับท่านผู้ชม บ้านหนองสาลานะครับ วัน มวยมันวันสงกรานต์สถานบ้านหนองสาลา โชคดีพีเคแสนชัยครับเจอกับเป๊ปซี่สรัตนาพรครับ
ค่ะ
วันพิชิตเพชรเชิงชายเจอกับสามเหลี่ยมสามชัยพิเศษสุข
ค่ะ
ธงสะบัดสิทธิ์ช่างปราณีกับตามรอยพ่ออเพชรขุนศึก แม็กน้ำอประเสริฐเจอเดชอุดมมวยพักยกสามเก้าลั่นนครปออัมพลนครอุบลเจอกับเพชรช่องจอมสิทธิ์สารวัตรสายครับแล้วก็ฟ้าสังหารอุบลปังก่อสร้างกับ ช็อปเปอร์ หนึ่งศูนย์ บุโซนะครับอ้าว สอสิงห์ประภาครับ เสือ เก่งเมืองกันฝากมาครับ
ยกที่หนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลนี่รายการมวยแต่ละโซนแต่ละโซนนี่เอาใกล้ๆโซนไหนไปโซนนั้น แต่ผู้ประชาสัมพันธ์นี่บอกทุกศึกนะ
ต้องยอมรับว่าคู่นี้ครับหุ่นดีเหมือนกันครับคล้ายๆกับหุ่นนายแบบครับ
สูงยาว
อืม
สรีระร่างกายของนักมวย
อ่า ยาวไปหมดใช่ไหม หรือว่ายาวยังอยู่
เธอ หัวใจยาวนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักมวยนะ เออใจยาวใจใหญ่นี่
<laughs> นี่โดนไปหนึ่งเหลืองเลยครับ
ใจดีนี่
ข้อหาไม่ออกอาวุธเอาแต่จ้อง สี่พัน บาทนะครับทำได้ต้องทำนะครับ มุมแดงในทีมงานช่างถามแม่ขวาง โอ้แม่แกกะยอดหน้าเลยครับเพชรอานนท์ไปยังไงเพชรอานนท์ทีมงานสันติ สอจินแบงช็อปนะครับนี่ยี่สิบเก้านี่ก็ถึงคิวอาจารย์แล้วเจอกับเลิศศักดิ์เกษตรอินทรีย์ที่บ้านสะพูนะครับ
อืม
ได้ข่าวว่าคู่นี้ กระซิบเบาๆครับ
โอ้
น่าจะแสนครับ
อาจารย์
ช่วง
คู่นี้
ไหน
นี้มาแรงนะมวยย้อนยุคนี่
อาจารย์ถา อาจารย์ถาใช่ไหมลุงลูกคุณลุง
อาจารย์สันติครับอาจารย์สันติ
อาจารย์สติค่ะ
อาจารย์สันติในยี่สิบเก้าบอกว่าทั้งคอทั้งแขน
อ๋อ
เออจำมด
วันนั้นต้องเอาไปไว้ที่โรงจำนำแล้ว
อืมทุ่มทุน ทุ่มทุนสร้าง อืม
อ่าแต่ก่อนก็เคยเห็นอาจารย์สันติชกบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังจะกลับมาอีกว่างั้นเถอะ
โควิดจากไปมวยก็กลับมาแล้วค่ะ
สองคืนติดนะครับ สองคืนติดให้กำลังใจเสียเซ้งบุญใหญ่เก้าเก้าเก้านะครับ ส่วนช่วงเมษายนนะครับวันที่เก้านี่ก็บ้านน้ำท่วมนะครับบ้านน้ำท่วมตำบลทุ่งสว่างวังหิน นี่พระอาจารย์ พระลิขิตทีมงานเพชรบางรักนะครับฝากข่าวมานะครับเชิญชวนพี่น้องไปให้กำลังใจกันเยอะๆส่วนวันที่สิบนี่ก็มีหลายที่นะครับเซติน้องว่านี่ก็บ้านน้องว่าทีมงาน ประสานคู่มวยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เหน่งหน่อยวาลินแตะตำแย ส่วนวันที่สิบอีกที่หนึ่งกันทรารมนะครับงานอุทิศส่วนกุศลให้กับ ดาบตำรวจสุริยาทองสุขหรือว่าจ่าแน่นะครับ นี่ก็มวยปะทะหมอลำนะครับ สายใหม่ชอสวนอนันต์เจอกับทางด้าน นะครับเจเจลูกบ้านเทินบอมเบย์สรัตยากับเพชรดอลล่าชอห้าพยัคฆ์มวยซุ่มเจอซ่อนอีกมากมายครับชมฟรีครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับก็ ฝั่งราศีสไลนะครับหนองมงหนองขี้นกนะครับ ทีมงานสปตบุญมาสุภสารครับ ฝากข่าวมาเอกลักษณ์สอสมานกาเม็ดโอ้โอ้ดุเหลือเกินครับ มงคลทรัพย์ เพชรอานนท์นี่รับมากก็ไม่ค่อยดีครับ ยังไงก็แทงให้สูงครับ เดินคู่แล้วครับ มงคลเพชร
โอ้โหแกได้ทีใส่ใหญ่เลยครับตอนนี้ นี่ครับผู้กองธิติพลสับต่อครับ วิ่งเข้าใส่
ห้ายกนะครับห้ายก ตลาดหลักทรัพย์นี่ ยังค่อย ยังนิ่งอยู่นะครับ
โอ้โอ้สวรรค์สร้างนาเมือง อ่า
เชือด อยู่ที่ดุลพินิจกรรมการครับ
โอ้โดนอีก
นักมวยก็อย่าบ่นครับถ้าฟ้องนี่ก็ไปหาทนายนั่นแหละทนายสวยชอบฟ้อง
โอ้โอ้โอ้
นี่กรรมการจะตำหนิเองครับ นี่ยกสองนะครับสี่พันนะครับ หุ่นบางร่างน้อยด้วยกันทั้งคู่ครับ แดงเนี่ยด้านหลังก็มียันห้าแถวครับ นี่แข้งขวามาเพชรอานนท์ครับ โอ้วืดอีกแล้วครับ มงคลเพชร
อ่าวันนี้น้องๆก็ตีตั๋วชั้นหนึ่งนะครับบริเวณทางเดินครับโอ้
ช่างถาก็ช่วงนี้ครับ ไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ตั้งแต่บ้านสร้างแป้นมายาวมาถึงที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยครับ ยังเป็นที่สองอยู่เดิมพันได้เยอะช่วงนี้
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
โอ้นี่เอาแล้วเพชรอันเอาแล้ว
โอ้ โห แม่ครับ
เอา
โดนนับแล้วครับ อ่า มงคลเพชร
เอานับไปถึงแปดให้โอกาส เก็บตัวต่อครับ
เอาครับ
อยู่ไม่อยู่
จบไม่จบจบไม่จบครับ อ่า คุณหมอขา
เรียบร้อยครับ
คุณหมอขา <laughs> อ่ะ หมอสิงห์หมอสิงห์ไปแล้วเอายาดมเจ็ดใบช้าให้ดมหน่อย อ่า <laughs> อ่าชูมือไปที่ ลูกศิษย์ของอาจารย์สันติสจิเมนช็อปแล้วครับเพชรอานนท์ปอสัน